สวัสดีจ้ามื้อนี้มาทักทายมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนจ้า มื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกลูกชิ้นเนื้อจ้า ลูกชิ้นเนื้อได้มาจากร้านไทย โหระพา <coughs> ถั่วฝักยาวแล้วก็กะปิจ้า บักพริกบ่ได้จีจ้ามื้อนี้บักพริกสดเลย อยู่ไทยมากินก๋วยเตี๋ยวมาอยู่นี่ค่ะ สรรหาเฮ็ดเอาเอง ไปซื้อมาเฮ็ดกินเอง ข้างนอกก็ยังหนาวอยู่ออกไปข้างนอก ยามกินกะปินี่สิกินอยู่ในครัวสิบ่ออกไปนั่งโต๊ะข้างนอกเพราะว่า บ่อยากให้คุณสาเพิ่นได้กิน เพิ่นก็บ่ <coughs> เพิ่นก็บ่ว่าดอกจ้าแต่ว่า เกรงใจเขา มาอยู่นี่ ยามได้กินอาหารที่เรามัก มีแรงมีแรง ปลายเดือนนี้ก็สิสอบแล้ว เรียนมาครบหนึ่งปีจ้ะ สิโมหรือสิจาบุ ยามไปเรียนก็ตั้งใจ <coughs> ตั้งใจเรียน ตั้งใจฟังครู เพราะว่าอยากเป็นเนาะ อยากรู้อยากเว้า เก่งๆ โหระพางามๆ เมื่อวานไปร้านไทยมาจัดทุกผักเลย บ่ได้จีจ้า ใส่สดๆเลย เผ็ดอยู่จักหน่อย พริกจิ้มกะปิกินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกแซ่บ อยู่ไทยหนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดมื้อนี่กินก๋วยเตี๋ยวประมาณห้ามื้อ มักหลาย